สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็คือสวนลุงโชยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะมีวิวทิวทัศน์นะครับธรรมชาติที่สวยงามมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป
ออกเดินทางมานะครับก็วิ่งถนนใหญ่มาเรื่อยๆเลยนะครับถึงจังหวัดนครนายกนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอถนนที่ขรุขระนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถไปได้นะครับรถเก๋งก็มาได้นะฮะ แล้วก็ถึงแล้วนะครับสำหรับไร่ลุงโชย เราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับเป็นสวนของลุงโชยเลยนะฮะ ตรงนี้บริเวณพื้นที่ใหญ่มากๆเลยครับ
นี่เลยนะครับ สวนลุงโชยนะครับ ก็จะมีบรรยากาศ ริมธารน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีสวนนะครับอยู่ข้างหลังแบบนี้นะฮะเป็นสวนลุงโชยนะครับก็ ตรงนี้ก็จะมีวิวภูเขานะฮะเห็นแบบ สุดลูกลูกตาแบบนี้ แล้วก็ตรงตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่พระอาทิตย์ตกลงมานะครับก็สวยดีนะฮะตอนเช้าๆก็มีหมอกนะฮะ แล้วก็ เนี่ยกางได้หมดเลยนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ กางได้หมดแล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะครับตรงนี้ เป็นแบบขันลาดนะฮะแล้วก็มี จุดล้างจานมีทุกอย่างมีจุดล้างจานอยู่ข้างๆข้างห้องน้ำ นี่ สะดวกสบายดีครับใกล้ชิดธรรมชาติมากๆแนะนำให้มานะครับ
ที่สวนลุงโชยแห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีบรรยากาศที่สวยงามนะครับบรรยากาศดีเหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆเลยนะครับ ก็ที่นี่ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่ามีสัญญาณเน็ตเป็นบางจุดนะครับแล้วก็ยังมีผลไม้นะฮะ สำหรับใครที่มาก็แวะมาอุดหนุนผลไม้จากสวนได้เลยนะครับ นี่ครับสดมากๆเลยนะฮะ
นี่นะครับบรรยากาศของสวนลุงโชยนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่ามีความธรรมชาติเยอะมากนะฮะตรงนี้นะฮะ สวยมากๆแล้วก็เต็นท์ของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ บรรยากาศดีครับ คือในป่าเลยแล้วก็ เป็นแบบช่วงนี้หน้าฝนพอดีนะฮะก็ตรงนี้จะเล่นน้ำได้นะฮะ แล้วก็สามารถแบบ สามารถที่จะเดินเล่น ในลำธารแบบนี้ได้เลยนะฮะ ดีมากๆ นะครับมีคนเล่นน้ำอยู่ นี่นะครับผมก็มากางเต็นท์อยู่ริมลำธาร ใกล้ชิดกันมากนะฮะแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะฮะ มาเล่นน้ำได้สบาย กิจกรรมที่นี่นะก็คือการมาเล่นน้ำริมลำธารแบบนี้นะฮะ น้ำตรงนี้ตื้นมากๆนะครับข้างล่างนี้ อยู่แค่ข้อเท้าเท่านั้นนะครับ ไม่อันตรายนะครับ ก็ ข้างบนก็เป็น ที่เล่นน้ำ ชิวๆเด็กๆก็เล่นได้นะฮะ บรรยากาศดีมากครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆเลย ก็ ใครที่มานะครับนครนายก ห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ก็ มาพักผ่อนได้นะครับ มากางเต็นท์ <coughs> แต่ที่นี่จะไม่มี ไม่มีไฟฟ้านะครับก็ต้องเตรียม power bank อะไรกันมาเองนะฮะแล้วก็ มีน้ำ เป็นห้องน้ำอะไรให้นะฮะแล้วก็สามารถอาบน้ำได้นะครับ ก็ชิลๆสำหรับสายแคมป์ ดีมากๆครับ เนี่ยครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยลึกแค่หัวเข่า เด็กๆก็มาเล่นได้นะครับที่นี่แล้วก็ เนี่ยเป็นแบบ ธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะที่นี่นะฮะ ข้างหลังก็เป็นวิวป่าแบบนี้นะฮะ โอ้สวยมากๆเลยครับทุกคน ดีมากอ่ะ นี่นะครับก็ นั่งแช่น้ำแล้วก็สามารถ ที่จะ อาบน้ำได้ด้วยนะตรงนี้ เห็นเมื่อ เมื่อกี้มีคนอาบอยู่นะครับ น้ำเย็นมากครับแล้วก็เหมาะกับการ มานั่ง ชิลๆอากาศร้อนๆแดดร้อนๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับน้ำกำลังพอดีเลยนะฮะ ก็อยากแนะนำนะครับที่นี่ก็คือ น้ำตก คลองมะเดื่อนะฮะ แต่ที่ที่ผมมาพักเนี่ยก็คือตรงนี้จะมีที่พักหลายที่นะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมมาพักที่ สวนลุงโชยนะครับ ก็เงียบสงบดีแล้วก็เหมาะกับการพักผ่อน ตอนนี้ขอตัว ไปเล่นน้ำก่อน เย็นมาก และทั้งหมดนี้นะครับคือน้ำตกคลองมะเดื่อนะครับซึ่งที่ผมมาพักในวันนี้ก็คือสวนลุงโชยนะครับแล้วก็ยังมีสวนลุงพรอยู่ข้างๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่นี่นะครับก็สามารถมากันได้พาครอบครัวมาเที่ยวกันได้นะครับและใน อี พี นี้นะครับคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับถ้าทุกท่านชอบคลิป การมาเที่ยวแบบนี้นะครับก็มาตั้งแคมป์แบบนี้นะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปด้วยนะครับก็คือผมเองนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ